สวัสดีครับวันนี้เราพามาที่ลำตะคองนะครับ นี่เป็นทริปของครอบครัวนะครับ ไงครับ
ก็เท่ฮะ
นี่ครับน้องจ๋านะครับ กว่าจะถึงหนองคายก็น่าจะพรุ่งนี้ครับ
ถ้ามาเช้าอ่ะ ก็เหอะ
ใบตอง
ไปขันแก่แล้วก็เย็บยาวเลย
ใบตองเอ้ยใบตองดวงนองหน้าจอ
เนี่ย ไอ้ตองมาเยี่ยม รถคันอื่นไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลยพี่
เดี๋ยวพี่เข้าน้ำก่อน
พี่มายืมมาก็ถึงดิ
แบตจะหมดแล้วสามสิบ นี่ครับ
ถ่ายสองที่หมดแบตหมดแล้ว
ยังไม่ได้ชาร์จดูดิ ทัชสกรีน
ว่าหลบ ใช่
ยังไม่ตื่นนะครับ
เขาไม่สู้แสงเฉย
เมื่อคืนแชมเปี้ยนลีกเป็นไงครับเสียไหมครับ
ผมฟันธงถูกทุกคู่ครับอย่าลืมติดตามหน่อยครับ แอดไลน์ใต้คลิปเลย
ไอดีไลน์เลยครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สามแปดหกศูนย์หนึ่งแปดศูนย์
ทำอะไรอ่ะเห็นป่ะ
เห็น
เป็นรู้จักไอ้ดีป่ะตัวจริง
เลยครับสวัสดีครับดื่มโขงยามเช้านะครับ สวัสดีครับคุณกฤษณะครับนี่เป็น
อ๋อครับผม
หมูจากที่ไหนครับ
หมูไต้หวันครับ
หมูไต้หวันใช่ไหมครับ
ใช่
ตะเกียงที่ไหนครับเอ้ย
ตะเกียงของของไอ้อินโด
อืม ตัวคีบที่ไหนครับเนี่ย
ลูกที่จากจีนแดง
อืมนี่ครับ เป็นการปิ้งย่างของคุณกฤษณะครับ
ดีมดีมสวยไหม
อะไร
นี่ดูดิซื้อมาเนี่ย
กี่บาท
สี่หมื่นห้า
โอ้โห หายแล้วหายแล้ว นี่ครับบรรยากาศริมโขงครับ
ว้าว
นี่ครับ
ตื่นนานแล้วค่ะ
อาหรับมุมนี้ดิ